สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับแชร์ความรู้ Network ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องวิธีการเข้ารหัส Facebook นะครับจะเป็นยังไงก็คือตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงคิดว่าต้องใส่อีเมลเท่านั้นใช่ไหมถึงจะต้องเข้ารหัสเข้าสู่ระบบได้ ผมว่าไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็คืออย่างแรกเลย ผมจะใส่อีเมลก่อนตรงนี้แล้วก็รหัสผ่านตามปกตินะครับ เข้าไป ให้เพื่อนๆมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับก็คือหน้านี้เลยหน้าโปรไฟล์ เพื่อนๆจะเห็นตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนเนี้ยก็เป็นตรงส่วนของ username ให้เพื่อนๆ copy ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ หรือเพื่อนๆจะไปแก้ไขตรงส่วนนี้ได้จากการตั้งค่านะครับ ก็คือไปที่การตั้งค่าเลย ในส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนของการตั้งค่านะครับ การ setting โปรไฟล์ของเรา ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เขาเรียกว่าแก้ไขได้ผมจะใช้ชื่ออะไรก็ได้นะครับ เป็น username ของเรา ตอนนี้ผมเขียนว่า hack the one นะครับก็คือตรงส่วนนี้นั่นเอง ตรงส่วนนี้นะครับ ผมจะก๊อปตรงนี้มา ก็คือหลักการง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าสู่ระบบ เดี๋ยวผมจะออกจากระบบก่อน เพื่อนๆสามารถเข้าสู่ระบบตรงส่วนนี้โดยผ่าน username ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรหัสของเราโอเค แล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้ครับ ปึ๊บไป อ่า ก็จะเข้าสู่ระบบได้นะครับ ก็คือเป็นหลักการง่ายๆนะครับ เป็นทริคเล็กๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ อ่า เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลนะครับ ก็คือใช้ username ก็ได้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับ ก็คุณสามารถจะใช้เข้าสู่ระบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ไปในเฟซของเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วก็ไปก๊อป username ของเขามา ถ้ารู้รหัสนะ <laughs> แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็นี่แหละครับ สามารถเข้าสู่ระบบได้โดยที่ไม่ต้องใช้อีเมล ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมครับ สวัสดีครับ